กลับมาที่การตรวจสอบเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันกันบ้างครับพ่อเมืองพังงาสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังมีเพจดังออกมาแฉว่ามีการใช้งบประมาณจัดซื้อต้นทองอุไรต้นละ หกพัน บาทแถมตายด้วยนะครับแล้วก็มีการทำเป็นชุดน้ำพุหกล้านบาทใช้สามวันเจ๊งครับ นายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณคลองระบายน้ำริมถนนหน้าศูนย์ราชการจังหวัดพังงาหลังเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพต้นทองอุไรต้นนี้นะครับ ที่มีราคาถึง หกพัน กว่าบาท มีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ต้นรวมเป็นเงินกว่า สองแสน บาทครับ ต้นละ หกพัน บาทครับคุณผู้ชมลองดูสภาพแล้วหลายต้นตายด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีชุดน้ำพุมูลค่า หก ล้านบาทซึ่งทางเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านบอกว่าชุดน้ำพุนี้ใช้แค่สามวันก็เจ๊งแล้วอย่างที่เห็นว่าตอนไปก็ไม่มีการเปิดนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเปิดเผยว่าเรื่องนี้ได้สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วโดยกำหนดระยะเวลาหนึ่งเดือนก่อนจะสรุปผลว่าโครงการนี้มีความผิดปกติหรือไม่ เบื้องต้นต้นทองอุไรทั้งสามสิบเจ็ดต้นมีการปลูกไว้ โตแค่หกต้นนะครับ ที่เหลือสามสิบเอ็ดต้นเป็นเงินแสนเก้า ไม่โตครับ มีการทำหนังสือแจ้งไปยังผู้รับเหมาแล้วสองครั้งช่วงเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ผู้รับเหมาก็ยังไม่มาดำเนินการ ส่วนกรณีชุดน้ำพุหกล้านพบว่าระดับน้ำในแอ่งน้ำอยู่ต่ำกว่าระดับมอเตอร์น้ำพุไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดครับ